เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีเปิดบัญชีธ.ก.ส.รับเงินเกษตรกรหรือเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาบางท่านที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะคลิปนี้มีคำตอบให้ท่านแล้ว เงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 หรือเงินเกษตรกรซึ่งธ.ก.ส.จะทำการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 นะคะโดยเกษตรกรจะต้องมีบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.เพื่อรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะเช็คเงินเกษตรกรเงินประกันรายได้ข้าวนะคะโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 65/66 การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 กับกรมส่งเสริมการเกษตรและต้องแจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวเพื่อใช้เป็นข้อมูลช่วงเวลาที่เกษตรกรจะได้รับสิทธิชดเชยโดยธ.ก.ส.จะประมวลผลเพื่อดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงภายใน3วันทำการนับจากวันที่ได้รับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบจากคณะอนุกรรมการโครงการประกันรายได้ข้าวผู้ปลูกข้าวนะคะดังนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องมีบัญชีธ.ก.ส.เพื่อรับเงินเกษตรกรและสามารถเปิดบัญชีธ.ก.ส.ได้ที่ไหนบ้างนะคะได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ทุกสาขาเปิดบัญชีดิจิทัลใน A-Mobile Plus แบบไม่ต้องมีสมุดบัญชีสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะโดยเพจ Facebook นะคะธ.ก.ส. BAAC Thailand ได้อัปเดตวิธีเปิดบัญชีดิจิทัล A-Mobile Plus เบื้องต้นคร่าวๆนะคะให้ พี่น้องเกษตรกรที่จะเข้าไปเปิดบัญชีแบบออนไลน์โดยไม่ใช้สมุดบัญชีนะคะ โดยการดาวน์โหลดแอปมานะคะหลังจากนั้นหลังจากเข้าไปที่แอปแล้วนะคะกดปุ่มผลิตภัณฑ์ จากนั้นกดเปิดบัญชีเงินฝากใส่รหัสผ่านหรือพิน6หลักเลือกประเภทบัญชีเงินฝากที่ต้องการเปิดบัญชีนะคะอ่านรายละเอียดตามเงื่อนไขการเปิดบัญชีแล้วกดปุ่มเลือก จากนั้นอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการเปิดบัญชีและกดปุ่มยอมรับระบุเลขหลังบัตรประชาชนนะคะแล้วกดปุ่มต่อไป คลิกเลือก เพื่อยืนยันยอมใช้รูปถ่ายเพื่อยืนยันตัวตนแล้วกดปุ่มเริ่มต้นถ่ายภาพทำการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าสำเร็จกรณีถ่ายภาพครบ10ครั้งแล้วไม่สำเร็จนะคะโปรดติดต่อสาขาเพื่อปรับปรุงข้อมูลการลงทะเบียน eKYC อีกครั้งนะคะแล้วกดปุ่มต่อไป ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นใส่รหัสผ่าน 6 หลัก ระบบแสดงผลรายละเอียดเปิดบัญชีเงินฝากแล้วเลือกกลับสู่ หน้าบริการ เพียงเท่านี้ท่านก็จะมีบัญชีเงินฝากดิจิทัล A Mobile Plus โดยไม่ต้องไปเปิดบัญชีที่สาขาและไม่ต้องมีสมุดเงินฝากหรือสมุดบัญชีนะคะ คร่าวๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook ธ.ก.ส. BAAC Thailand นะคะ ใครที่สามารถเปิดบัญชี ธ.ก.ส.ได้บ้างนะคะ เป็นบุคคลธรรมดาตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป หรือนิติบุคคลนะคะ เอกสารการเปิดบัญชี ธ.ก.ส.แบบบุคคลธรรมดา สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของนิติบุคคลนะคะ เอกสารสำคัญประจำตัวผู้มาติดต่อ สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียน สำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีอากร หนังสือบริคณห์สินธิ รายงานการประชุมของคณะกรรมการบริษัท ซึ่งอนุมัติการทำนิติกรรมกับธนาคาร และระบุอำนาจการถอนเงิน เอกสารแสดงตนของผู้มีอำนาจลงนาม ตัวอย่างตราประทับของบริษัทนะคะเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปี 65/66 3 ขั้นตอนง่ายๆ ออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะคะ เข้าไปที่ ลิงก์ แอดจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก หลังจากที่กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียด เปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ท่านจะได้รับจากภาครัฐนะคะ ทั้งนี้หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วหากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับการโอนเงิน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน ธ.ก.ส. A-Mobile ของ ธ.ก.ส.นะคะ และสามารถเช็คผลการโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากเงินเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันทีนะคะ อย่าลืมแอดเช็คสถานะการโอนเงินอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อัปเดตเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปีผลิต 65/66 ในขณะที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาบางท่านไม่มีบัญชี ธ.ก.ส.โอนเงินนะคะ สามารถเปิดออนไลน์ได้ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ